พระเมตตาเลิศฟ้าพสุธาสยาม ทุกเขตคามถิ่นไทยได้สุขศรี ทรงปกแผ่มหากรุณาพระบารมี ชุบชีวีสร้างชีวาคุณค่าไทย ทรงสืบสานรักษาต่อยอดเสริม อีกแต่งเติมจิตอาสาพาสุขใส ทัศนคติเลิศล้ำทำความดีด้วยหัวใจ สุขทั่วไทยด้วยพระวชิรเกล้าเจ้าแผ่นดิน เฉลิมพระชนม์เจ็ดสิบเอ็ดพระพรรษา ไทยทั่วหล้าน้อมประนมสมจิตถวิล พระไตรรัตน์เทพศักดิ์สิทธิ์ฤทธิพรหมินทร์จบฟ้าดินถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์กนกวรรณ ศรัทธากุลทรัพย์ รองอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดตรัง